สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนสองคนที่เริ่มต้นจากจุดเดียวกัน เรียนจบจากที่เดียวกัน และมีเงินเดือนเริ่มต้นเท่ากัน เมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี คนหนึ่งกลับยังคงใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน เต็มไปด้วยหนี้สินและความกังวลเรื่องเงิน ในขณะที่อีกคนหนึ่งกลับมีอิสรภาพทางการเงิน มีทรัพย์สินที่งอกเงย และใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ อะไรคือความแตกต่างที่แท้จริงระหว่างคนสองคนนี้ มันไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่ความฉลาดที่ต่างกัน และก็ไม่จำเป็นต้องเป็นความขยันที่มากกว่า แต่ความแตกต่างที่สำคัญที่สุด ซ่อนอยู่ในสิ่งที่มองไม่เห็น มันคือพิมพ์เขียวทางความคิด หรือกรอบความคิด หรือ mindset ที่พวกเขามีต่อเงินครับ สถานะทางการเงินของคุณในวันนี้ คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของความเชื่อที่คุณมีต่อเงินในอดีต ถ้าคุณเชื่อว่าเงินหายาก คุณก็จะตัดสินใจในรูปแบบที่ทำให้เงินหายาก ถ้าคุณเชื่อว่าคุณไม่สมควรที่จะร่ำรวย คุณก็จะหาทางกำจัดเงินออกไปจากชีวิตโดยไม่รู้ตัวคำว่าดึงดูดความมั่งคั่งในหัวข้อของวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์หรือกฎแห่งแรงดึงดูดที่เลื่อนลอย แต่มันคือหลักการทางจิตวิทยาที่จับต้องได้ว่า กรอบความคิดจะนำไปสู่การกระทำและการกระทำจะนำไปสู่ผลลัพธ์ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ทางการเงินของคุณ คุณไม่สามารถเริ่มต้นที่การกระทำได้ คุณต้องเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดที่เป็นต้นตอของการกระทำนั้นเสียก่อน วันนี้เราจะมาทำการปฏิวัติพิมพ์เขียวทางการเงินของคุณกันครับ เราจะไม่ได้มาพูดถึงเทคนิคการลงทุนที่ซับซ้อน แต่เราจะมาเจาะลึกถึง 3 การปรับเปลี่ยนกรอบความคิดที่เป็นรากฐาน และสำคัญที่สุด ที่จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อเงิน การทำงาน และการสร้างความมั่งคั่งไปตลอดกาล นี่คือการเดินทางที่จะเปลี่ยนคุณ จากการเป็นผู้ตามเกมการเงิน ให้กลายเป็นผู้สร้างเกม ถ้าคุณพร้อมที่จะติดตั้งระบบปฏิบัติการทางความคิดเวอร์ชันใหม่ เพื่อเริ่มต้นบทต่อไปของชีวิตที่มั่งคั่งและเป็นอิสระอย่างแท้จริง มาร่วมเดินทางนี้ไปพร้อมกันครับ การปรับเปลี่ยนกรอบความคิดข้อแรก คือการเปลี่ยนแปลงที่พื้นฐานและทรงพลังที่สุด มันคือการเปลี่ยนบทบาทที่คุณเล่นในเกมการเงิน ความคิดแบบเก่า คือกรอบความคิดของผู้บริโภค The Consumer Mindset ปรัชญา ฉันทำงานเพื่อหาเงิน มาซื้อสิ่งของและประสบการณ์ที่ทำให้ฉันมีความสุข สมการของชีวิตคือทำงาน หาเงิน ใช้เงิน แล้วก็วนกลับไปที่เดิม พฤติกรรม เมื่อได้รับเงินเดือนคำถามแรกในหัวคือ ฉันจะเอาเงินไปซื้ออะไรดี พวกเขามองว่าเงินคือเครื่องมือในการบริโภค พวกเขามักจะซื้อหนี้สิน หรือ liability ซึ่งคือสิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าของพวกเขาในระยะยาว เช่น รถยนต์คันใหม่ที่มาพร้อมค่าผ่อน ค่าประกัน ค่าบำรุงรักษา หรือโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุด หรือเสื้อผ้าแบรนด์เนม พวกเขาวัดความสำเร็จด้วยไลฟ์สไตล์ที่มองเห็นได้จากภายนอก ผลลัพธ์คือ แม้ว่าจะมีรายได้สูงแค่ไหน พวกเขาก็มักจะไม่มีเงินเก็บ และต้องทำงานไปตลอดชีวิต เพื่อหาเงินมาหล่อเลี้ยงไลฟ์สไตล์การบริโภคของตัวเอง พวกเขาคือหนูถีบจักรที่ดูดี ความคิดแบบใหม่ คือกรอบความคิดของเจ้าของ หรือ the owner's mindset ปรัชญา ฉันทำงานเพื่อหาเงิน มาซื้อหรือสร้างสินทรัพย์ หรือ asset ที่จะทำงานและสร้างเงินกลับมาให้ฉัน พฤติกรรม เมื่อได้รับเงินเดือนคำถามแรกในหัวคือ ฉันจะเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรดี พวกเขามองว่าเงินคือเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่ง คือทหารที่จะส่งออกไปยึดครองดินแดนทางการเงิน พวกเขาโฟกัสที่การซื้อสินทรัพย์ ซึ่งคือสิ่งที่ใส่เงินเข้ามาในกระเป๋าของพวกเขา เช่น หุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน หรือธุรกิจที่สร้างรายได้ พวกเขาวัดความสำเร็จด้วยมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หรือ net worth ไม่ใช่แค่ไลฟ์สไตล์ ผลลัพธ์คือ ในช่วงแรก ไลฟ์สไตล์ของพวกเขาอาจจะดูธรรมดากว่าคนที่มีรายได้เท่ากัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป กองทัพสินทรัพย์ของพวกเขาจะเริ่มทบต้น และสร้างกระแสเงินสดขึ้นมา จนในที่สุด พวกเขาก็จะไปถึงจุดที่รายได้จากสินทรัพย์ มีค่ามากกว่ารายจ่าย และนั่นคืออิสรภาพทางการเงิน เวิร์กช็อปการเปลี่ยนสู่การเป็นเจ้าของ 1. ทำงบดุลส่วนตัว หรือ Personal Balance Sheet ให้คุณขีดเส้นแบ่งครึ่งหน้ากระดาษ ฝั่งซ้าย สินทรัพย์ list ทุกสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของที่สร้างรายได้ หรือมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา เช่น เงินลงทุน กองทุน บ้านที่ปล่อยเช่า ฝั่งขวา หนี้สิน list ทุกสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ แต่ดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณในระยะยาว เช่น รถที่ยังผ่อน หนี้บัตรเครดิต บ้านที่อยู่เอง การบ้านคือเป้าหมายของคุณคือทำอย่างไรให้คอลัมน์ฝั่งซ้ายเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และคอลัมน์ฝั่งขวาเล็กลงเรื่อยๆ 2. ปฏิบัติการจ่ายให้ตัวเองก่อนโดยอัตโนมัติ นี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเป็นเจ้าของ ตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติจากบัญชีเงินเดือน ไปยังบัญชีลงทุนของคุณ ทันทีที่เงินเดือนเข้า การกระทำนี้คือการบังคับให้คุณต้องซื้อสินทรัพย์ก่อนที่จะมีโอกาสได้บริโภค การเปลี่ยนจากผู้บริโภคมาเป็นเจ้าของ คือการเปลี่ยนจากการทำงานเพื่อเงิน มาการเรียนรู้ที่จะให้เงินทำงานเพื่อคุณ การปรับเปลี่ยนกรอบความคิดข้อที่ 2 คือการเปลี่ยนเลนส์ที่คุณใช้มองโลก จากเลนส์ที่มืดมนและคับแคบ ไปสู่เลนส์ที่สว่างและกว้างไกล ความคิดแบบเก่า คือกรอบความคิดแห่งความขาดแคลน หรือ scarcity mindset ปรัชญา ทรัพยากรบนโลกนี้มีอยู่อย่างจำกัด และฉันต้องต่อสู้แย่งชิงและปกป้องส่วนของฉันไว้ให้ได้มากที่สุด โลกคือเกมที่มีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย หรือ zero sum game พฤติกรรม โฟกัสที่การป้องกันและการประหยัด ความคิดส่วนใหญ่จะวนเวียนอยู่ที่ฉันจะลดค่าใช้จ่ายได้อย่างไร และฉันจะเสียเงินให้น้อยที่สุดได้อย่างไร กลัวความเสี่ยง พวกเขามองว่าความเสี่ยงคือโอกาสที่จะสูญเสีย ดังนั้นจึงเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย และเก็บเงินทั้งหมดในบัญชีออมทรัพย์ที่ปลอดภัย แต่ก็พ่ายแพ้ต่อเงินเฟ้อ หวงแหนความรู้ พวกเขาอาจจะไม่กล้าแบ่งปันความรู้หรือ connection เพราะกลัวว่าคนอื่นจะได้ดีกว่าตัวเอง มองเห็นแต่ข้อจำกัด เมื่อเจอกับปัญหา พวกเขาจะมองว่ามันคืออุปสรรคและความเป็นไปไม่ได้ ผลลัพธ์คือชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัวและความกังวล แม้ว่าจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เคยรู้สึกรวยหรือมั่งคั่งเลย และการไม่กล้าเสี่ยงก็ทำให้พวกเขาพลาดโอกาสในการเติบโตแบบก้าวกระโดด ความคิดแบบใหม่ คือกรอบความคิดแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ หรือ abundance mindset ปรัชญา ทรัพยากรโอกาสและความมั่งคั่งบนโลกนี้มีอยู่อย่างเหลือเฟือ และเราทุกคนสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้เสมอ โลกคือเกมที่ทุกคนสามารถชนะร่วมกันได้ หรือ positive sum game พฤติกรรม โฟกัสที่การสร้างสรรค์และการเติบโต ความคิดส่วนใหญ่จะวนเวียนอยู่ที่ฉันจะสร้างคุณค่าเพิ่มได้อย่างไร ฉันจะเพิ่มรายได้ได้อย่างไร ฉันจะสร้างโอกาสใหม่ ๆ ได้อย่างไร มองความเสี่ยงเป็นโอกาส พวกเขาเข้าใจว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่พวกเขาก็โฟกัสไปที่ผลตอบแทนที่อาจจะได้รับ และเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงนั้น แทนที่จะหลีกเลี่ยงมัน แบ่งปันความรู้และโอกาส พวกเขาเชื่อว่าการให้คือการได้รับ การช่วยเหลือให้คนอื่นประสบความสำเร็จ ก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จของตัวเองในที่สุด มองเห็นแต่ความเป็นไปได้ เมื่อเจอกับปัญหา พวกเขาจะมองว่ามันคือโจทย์ที่ท้าทาย และเชื่อว่าต้องมีทางออกเสมอ ผลลัพธ์คือชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังงาน ความคิดสร้างสรรค์และการมองโลกในแง่ดี ซึ่งจะดึงดูดโอกาสและผู้คนดีๆเข้ามา และนำไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง เวิร์กช็อปการเปลี่ยนสู่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ 1. แบบฝึกหัด 10 หนทางสู่ The 10 Ideas Exercise เมื่อคุณมีความต้องการทางการเงิน เช่น ฉันอยากมีรายได้เพิ่มเดือนละ 5,000 บาท แทนที่จะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ให้คุณบังคับสมองของคุณให้หาทางออก ด้วยการระดมสมองเขียน 10 วิธีที่อาจจะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงขึ้นมา ไม่ว่าไอเดียนั้นจะดีหรือไม่ดีแค่ไหน แค่เขียนมันออกมา เช่น ขายของออนไลน์ ขับรถส่งอาหาร สอนพิเศษ รับจ้างแปลเอกสาร การทำเช่นนี้คือการฝึกสมองของคุณให้เปลี่ยนจากโหมดหาข้อจำกัด มาเป็นโหมดหาทางออก 2. การฝึกขอบคุณในความอุดมสมบูรณ์ Gratitude for abundance ทุกวันนี้ให้คุณจงใจมองหาและขอบคุณในความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วรอบตัวคุณ ฉันขอบคุณที่มีน้ำสะอาดให้ดื่มได้อย่างไม่จำกัด ฉันขอบคุณที่มีข้อมูลความรู้ทั่วโลกให้เข้าถึงได้ฟรีๆผ่านอินเทอร์เน็ต การฝึกขอบคุณคือการปรับจูนคลื่นสมองของคุณ ให้รับสัญญาณความมั่งคั่งเหลือเฟือได้ดีขึ้น 3. อยู่ท่ามกลางคนที่คิดบวก พลังและความคิดเป็นโรคติดต่อ จงเลือกใช้เวลากับคนที่มองเห็นโอกาส ไม่ใช่คนที่มองเห็นแต่ปัญหา การเปลี่ยนจาก scarcity สู่ abundance คือการเปลี่ยนจากเกมรับที่น่ากลัว มาเป็นเกมรุกที่น่าตื่นเต้น
และ mindset shift สุดท้าย คือการปลดล็อกตัวคุณเองออกจากสมการเส้นตรง และก้าวเข้าสู่โลกของการเติบโตแบบทวีคูณ ความคิดแบบเก่า การใช้เวลาแลกเงิน Trading Time for Money ปรัชญา รายได้ของฉันผูกติดโดยตรงกับจำนวนชั่วโมงที่ฉันทำงาน นี่คือความคิดของลูกจ้างและฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่ พฤติกรรม วิธีเดียวที่จะเพิ่มรายได้ คือการทำงานมากขึ้น ทำงานล่วงเวลา รับงานเพิ่ม คุณค่าของคุณถูกวัดด้วยเวลา ไม่ใช่ผลลัพธ์ ข้อจำกัด มันไม่สามารถขยายขนาดได้ เพราะเวลาของคุณมีจำกัดแค่ 24 ชั่วโมงต่อวัน คุณจะไปถึงเพดานของรายได้อย่างรวดเร็ว และต้องแลกมันมาด้วยสุขภาพ และเวลาส่วนตัวที่หายไป ความคิดแบบใหม่ การสร้างคุณค่าและพลังทวี Creating Value and Leverage ปรัชญา รายได้ของฉันไม่ได้ผูกติดกับเวลาที่ฉันทำงาน แต่ผูกติดกับคุณค่าที่ฉันสร้าง และพลังทวีที่ฉันใช้ พฤติกรรม พวกเขาไม่ได้ถามว่า ฉันจะทำงานเพิ่มได้อย่างไร แต่ถามว่า ฉันจะสร้างระบบ หรือสินทรัพย์ที่สามารถทำงานแทนฉันได้อย่างไร พวกเขาโฟกัสที่การแยกรายได้ออกจากเวลา พลังทวีคืออะไร มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสามารถขยายผลของการกระทำเพียงครั้งเดียว ออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตัวอย่างพลังทวี สื่อ มีเดีย การเขียนหนังสือหรือบทความหนึ่งครั้ง การสร้างคอร์สออนไลน์หรือวิดีโอ YouTube หนึ่งครั้ง สามารถสอนและสร้างคุณค่าให้กับคนนับล้านได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปสอนทีละคน โค้ด โปรแกรม การเขียนโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันหนึ่งครั้ง สามารถให้บริการลูกค้าได้ไม่จำกัดจำนวน ตลอด 24 ชั่วโมง เงินทุน Capital อย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะครับ เงินของคุณสามารถทำงานสร้างเงินเพิ่มขึ้นให้คุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องใช้เวลา ทีมงาน People การสร้างธุรกิจและจ้างคนเก่งๆ มาทำงาน คือการใช้เวลาและความสามารถของคนอื่น มาช่วยขยายวิสัยทัศน์ของคุณ เวิร์กช็อปการเปลี่ยนสู่การสร้างคุณค่า 1. บรรจุความรู้ของคุณ Package your knowledge อย่างที่เราเคยคุยกันไปในตอน Passive Income นะครับ ให้คุณถามตัวเองว่า มีความรู้หรือทักษะอะไรในตัวฉัน ที่ฉันสามารถสร้างมันขึ้นมาครั้งเดียว แล้วก็ขายมันซ้ำได้เรื่อยๆ e-book คอร์สออนไลน์ เทมเพลตดิจิตอลก็ว่ากันไป 2. เริ่มคิดแบบผู้ประกอบการ Think like an entrepreneur ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือไม่ ให้คุณเริ่มมองตัวเองเหมือนเป็นบริษัท ชื่อของคุณจำกัด ผลิตภัณฑ์ของคุณคืออะไร ทักษะ ความสามารถ ลูกค้าของคุณคือใคร เจ้านาย ลูกค้า ผู้ติดตาม ฉันจะสามารถสร้างระบบอะไรขึ้นมา เพื่อที่จะบริการลูกค้าได้มากขึ้น โดยใช้เวลาของฉันน้อยลงได้อย่างไร คำถามนี้คือจุดเริ่มต้นของการสร้างพลังทวี 3. เรียนรู้ทักษะที่มีพลังทวี Learn High Leverage Skill ทุ่มเทเวลาในการเรียนรู้ทักษะที่ขยายขนาดได้ เช่น การเขียน การพูดในที่สาธารณะ การตลาดดิจิทัล หรือการเขียนโค้ด การเปลี่ยน mindset นี้คือการเปลี่ยนจากการเป็นฟันเฟืองในเครื่องจักรของคนอื่น มาเป็นผู้สร้างเครื่องจักรของตัวเอง ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้ทำการรื้อและสร้างพิมพ์เขียนทางความคิดการเงินของเราขึ้นมาใหม่ เราได้เรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยน 3 กรอบความคิดที่สำคัญที่สุด 1. จากผู้บริโภคสู่เจ้าของ เพื่อที่จะได้เริ่มสะสมสินทรัพย์ที่ทำงานแทนเรา 2. จากความขาดแคลนสู่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ เพื่อที่จะได้กล้าที่จะเสี่ยงและมองหาโอกาส และ 3. จากการใช้เวลาแลกเงิน สู่การสร้างคุณค่าและพลังทวี เพื่อที่จะได้ปลดล็อกตัวคุณเองออกจากข้อจำกัดของเวลา คุณจะเห็นว่า mindset ทั้ง 3 นี้ทำงานเสริมกันและกัน ความคิดแบบเหลือเฟือทำให้คุณกล้าที่จะลงทุนในสินทรัพย์ และการสร้างสินทรัพย์ที่มีพลังทวี ก็คือหนทางที่ดีที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นได้จริง ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยภาพเปรียบเทียบสุดท้ายครับ ชีวิตการเงินของคุณเปรียบเสมือนต้นไม้ กรอบความคิดแบบเก่า คือการที่คุณโฟกัสอยู่แค่การเก็บและกินผลไม้ที่ร่วงหล่นลงมา คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัวว่าผลไม้จะหมด และพยายามประหยัดมาอย่างเต็มที่ แต่กรอบความคิดใหม่ทั้ง 3 นี้ คือคุณเรียนรู้ที่จะเป็นชาวสวนที่ชาญฉลาด Abundance คุณเชื่อว่าคุณสามารถปลูกต้นไม้เพิ่มได้อีก Owner คุณเก็บเมล็ดจากผลไม้ที่คุณกิน ซึ่งก็คือเงินออม แทนที่จะกินมันทั้งหมด และคุณนำเมล็ดเหล่านั้นไปปลูกเป็นสวนผลไม้แห่งใหม่ ที่จะผลิตผลไม้ให้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องรอเก็บจากต้นเดิมเพียงต้นเดียวอีกต่อไป ความมั่งคั่ง ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ แต่มันคือสิ่งที่งอกเงยขึ้นมาจากเมล็ดพันธุ์ แห่งความคิดที่คุณได้ปลูกไว้ในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ได้เริ่มต้นเพาะปลูกสวนแห่งความมั่งคั่งของคุณเอง เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราหน่อยได้ไหมครับว่า จาก 3 mindset shift นี้ การเปลี่ยนแปลงข้อไหนที่คุณรู้สึกว่าทรงพลังที่สุด และคุณจะเริ่มต้นฝึกฝนมันด้วยการกระทำเล็กๆ อะไรเป็นอย่างแรก สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกความคิดของคุณนำไปสู่การเติบโตที่งอกเงย สวัสดีครับ